Star คนนี้ก็เป็นคนที่ผมเชียร์ตอนที่เขาประกวด เดอะสตาร์เหมือนกันนะฮะเป็นคนที่มีความฝันแล้วก็มุ่งมั่นมากนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ ท่านต่อไปนะฮะน้องแอมครับผม อย่าสลับกันนะพี่ของผมอีกอันหนึ่งนะโอเค ท้ายที่สุดครับน้องแคนครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณป้าอื้อนะครับขอบคุณมากครับ ผมต้องไปส่งไหมครับ ไปส่ง <laughs> เอายังอยู่เหรอครับป้าอื้ออยู่นะฮะยังอยู่นะครับป้าอื้อยังอยู่ก่อนนะครับลำดับต่อไปนะฮะตอนนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับคุณอรุณเพลงนะครับบริษัท Royal Paragon Enterprise จำกัดนะฮะผู้บริหารศูนย์การประชุมและแสดงนิทรรศการ Royal Paragon ในฮอลล์นะครับมอบช่อดอกไม้ให้ตัวแทนจากคลื่นลูกใหม่สุนทราภรณ์ครับ เชิญตัวแทนนะครับอ่า